ที่นอนลมป้องกันแผลกดทับแบบ ยี่สิบสอง ลอนตัวนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการป้องกันการเกิดแผลกดทับทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ใช้ได้กับทั้งผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานหรือโรคอื่นๆที่ต้องนอนบนเตียงเป็นเวลานานๆ โดยที่นอนยี่ห้อนี้ผลิตมาจากไนลอน พี วี ซี สีน้ำเงินอย่างดีรองรับน้ำหนักผู้ป่วยได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นยังมาพร้อมระบบสลับวงจรลมแบบอัตโนมัติทุก สิบสอง นาทีช่วยลดและกระจายแรงกดทับของร่างกายได้เป็นอย่างดี ป้องกันแผลกดทับเกิดใหม่และรักษาแผลกดทับระดับแรก ที่สำคัญคือทำงานเสียงเงียบด้วยค่ะ จุดเด่นของที่นอนแบบลอนรุ่นนี้อยู่ที่เครื่องปั๊มลมรุ่นใหม่ที่ดีไซน์ให้ใช้ชุดหัวปั๊มลมจาก Panasonic Japan และมีชุดมอเตอร์ควบคุมการทำงานจากไต้หวันแอนีซึ่งล้วนแล้วแต่ใช้วัสดุที่มาตรฐานทั้งสิ้น จึงทำให้การทำงานของที่นอนลมนี้มีคุณภาพ ปลอดภัยทนทานและทำงานได้เงียบเป็นพิเศษ ส่วนในเรื่องของวัสดุที่เลือกใช้เป็นไนลอน พี วี ซี เกรดที่ใช้ในทางการแพทย์มาใช้ในการผลิต เพื่อช่วยให้การระบายอากาศดียิ่งขึ้น รวมทั้งช่วยยับการเจริญเติบโตแบคทีเรีย ป้องกันน้ำและทำความสะอาดได้ง่าย นอกจากนี้ยังเปิดเครื่องทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่นอนลมป้องกันแผลกดทับแบบลอนที่สามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องยี่ห้อยังวอนเลยค่ะ เหมาะสำหรับใช้ลดแรงกดและกระจายแรงกดทับให้ทั่วร่างกาย โดยทำมาจากวัสดุ พี ยู อย่างดี สามารถถอดเปลี่ยนลอนได้หากเกิดการชำรุด และอีกหนึ่งความโดดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่การพองยุบลอนที่นอนทุก ห้า นาที หากแต่ลอนสามลอนบริเวณศีรษะจะไม่ขยับเพื่อป้องกันการเวียนศีรษะ แถมยังมีผ้าคลุมที่นอนชนิดป้องกันน้ำซึมผ่านมาให้ นอกจากนี้แผ่นที่นอนยังมีห่วงดึงช่วยระบายลม ในกรณีที่จำเป็นต้องได้รับการปั๊มหัวใจอีกด้วยค่ะ หากคุณต้องการที่นอนลมที่พับเก็บได้สะดวก เราแนะนำที่นอนลมแบบลอน สิบแปด ลอนจาก FASICARE รุ่นนี้ที่มาพร้อมมอเตอร์รุ่น เอฟ บี สี่ร้อยห้า ซึ่งเป็นมอเตอร์ที่ใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสลับวงจรลมอัตโนมัติในทุกๆ สิบสอง นาที นอกจากนี้ยังทำงานด้วยเสียงที่เบามากจึงไม่รบกวนเวลานอนของผู้ป่วย ยิ่งไปกว่านั้นยังมาพร้อมระบบ ซี พี อาร์ ที่สามารถปล่อยลมฉุกเฉินให้เหมาะเมื่อต้องปั๊มหัวใจหรือผายปอด เนื่องจากรุ่นนี้มาพร้อมระบบการปรับระดับความอ่อนแข็งของลอนได้ถึง ห้า ระดับเลยทีเดียว รับรองว่าถูกใจผู้ป่วยนอนสบายตัวไม่เป็นแผลกดทับอย่างแน่นอนค่ะ ลดและกระจายแรงกดทับของร่างกายด้วยที่นอนลมป้องกันแผลกดทับยี่ห้อ Hospro ซึ่งผลิตมาจากวัสดุ พี วี ซี ได้มาตรฐานช่วยให้คุณมั่นใจได้ในความปลอดภัยในขณะใช้งาน เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถขยับตัวได้ เพราะที่นอนจะทำหน้าที่สลับยุบพองตลอดเวลาด้วยเซลล์มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เซลล์ อีกทั้งยังใช้งานง่าย เพียงแค่คุณกดสวิตช์ก็สามารถใช้งานได้ทันทียิ่งไปกว่านั้นยังปรับระดับแรงดันลมให้ที่นอนขยายขนาดให้เหมาะกับความต้องการของผู้ป่วยได้ นอกจากนี้ผืนที่นอนยังกันน้ำได้แถมยังมาพร้อมชุดซ่อมแผ่นประผืนที่นอนเผื่อเกิดการชำรุดอีกด้วยค่ะ ที่นอนลมแบบรังผึ้งยี่ห้อนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานคู่กับปั๊มลมอัตโนมัติ ซึ่งสามารถใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับกับผู้ป่วย จุดเด่นอยู่ที่ปั๊มลมจะมีรูลมออกหนึ่งรูลมเข้าหนึ่งรูที่นอนจะทำงานสลับอ่อนแข็งไม่ให้แข็งเต็มทั้งผืนจนทำให้ผู้ป่วยนอนไม่สบายตัวได้ นอกจากนี้ยังผลิตมาจากวัสดุจาก พี วี ซี และ พี ยู ที่มีความหนาว่า ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ทำให้ไม่ขาดหรือเสียหายง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นยังควบคุมโดยระบบไมโครคอมพิวเตอร์ให้คุณมั่นใจได้ในมาตรฐานและความปลอดภัยขณะใช้งาน รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมค่ะ ป้องกันการเกิดแผลกดทับและลดการอักเสบด้วยที่นอนป้องกันแผลกดทับแบบลอนจากเวนโลที่น่าจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้ป่วยได้ครบครัน มีจุดเด่นอยู่ที่เนื้อสัมผัสของที่นอนที่ผลิตมาจากไนลอน พี วี ซี แท้สามารถระบายอากาศได้ดีไม่กักเก็บความร้อนแถมยังเคลือบกันลื่นเพื่อช่วยป้องกันน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมเบาะหนาสองชั้นเพื่อให้นอนสบายยิ่งขึ้นแถมตัวมอเตอร์ยังมีความทนทานสูงให้เปิดใช้งานกันได้อย่างยาวนานมีปั๊มลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานอัตโนมัติทั้งยังยังมีฟังก์ชันสลับลอนอัตโนมัติและฟังก์ชัน Sleep Mode มาให้อีกด้วยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานที่นอนลมด้วยระบบ safety ตัดการทำงานที่จะช่วยให้ผู้ป่วยใช้งานได้อย่างปลอดภัยโดยที่นอนลมจากมิเอาลังจงเป็นที่นอนป้องกันแผลกดทับแบบรังผึ้งผิวสัมผัสทำจาก พี วี ซี ดีมาในราคาไม่แพงมากหากแต่คุณภาพการใช้งานตอบโจทย์อย่างครบครันที่สำคัญมอเตอร์ไฟฟ้ายังสามารถสลับลอนได้แบบอัตโนมัติและมาพร้อมฟังก์ชัน Sleep Mode ที่ช่วยให้เรื่องทำงานเงียบแถมยังประหยัดไฟฟ้านอกจากนี้ยังแถมชุดซ่อมเบาะลมมาให้ด้วย เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันมากเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งยี่ห้อที่ได้รับการันตีมาตรฐานจากประเทศสหรัฐอเมริกาว่ามีคุณภาพสูง ปลอดภัยต้องที่นอนลมป้องกันแผลกดทับแบบรังผึ้ง ยี่ห้อเฟโนมารุ่น เอ ศูนย์ สี่ เลยค่ะ เหมาะแก่การนำมาใช้งานเพื่อป้องกันแผลกดทับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่มีการเคลื่อนไหวตัวลำบาก หรือไม่สามารถพลิกตัวเองไปมาได้ ซึ่งยี่ห้อนี้ผลิตมาจากวัสดุ พี วี ซี และ พี ยู หนาประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร รับรองว่าเหนียวและไม่ฉีกขาดง่ายๆ อีกทั้งยังรองรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม แถมยังมีอุปกรณ์ต่างๆมาให้แบบครบครันให้คุณใช้งานได้ทันที ที่นอนลมป้องกันแผลกดทับแบบรังผึ้งเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือบุคคลทั่วไปที่มีน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัม ช่วยลดการเกิดแผลกดทับผลิตจากวัสดุ พี วี ซี คุณภาพสูงยืดหยุ่นและทนทานมาพร้อมแรงดันลมที่สม่ำเสมอช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายตัว ส่วนปลายของที่นอนยาวป้องกันที่นอนขยับ นอกจากนี้ยังกันน้ำได้ไม่ซึมและระบายอากาศได้ดี สามารถสลับวงจรลมได้อัตโนมัติทุกๆ สิบสอง นาที ที่สำคัญคือทำงานเงียบและใช้ต่อเนื่องได้ยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังพับเก็บได้อีกด้วยค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด